กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละนะครับซึ่งคลิปวันนี้ก็จะเป็นไกด์ อี พี ที่ สี่ แล้วนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงการเจาะลึกศิลานะครับและรวมถึงสมุด skill นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใส่อะไรดีที่สุดนะครับผมซึ่งวันนี้เราขออนุญาตแยกเป็นสองแบบละกันนะครับผมอย่างแรกเลยละกันนะครับมาไปแบบไวๆเลยละกันนะผมคลิปจะได้แบบสั้นๆเนาะไอ้ก่อนที่จะไปเริ่มอย่างแรกทุกคนเราขอพูดถึงกันก่อนไอ้สมุด skill กับไอ้ศิราเนี่ยผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้พวกตรงเนี้ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะทุกคนนะไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหมพวก skill ที่เขาใช้งานเนี่ยมันจะเหมือนกับตรงนี้หมดเลยนะครับผมเห็นไหมครับผมมันจะมีทุกอย่างนะครับผมที่มีด้วยกันนะครับและผมขออนุญาตมัดรวมเลยละกันนะครับไอ้ไอ้ศิราแล้วก็ไอ้สมุด skill นะครับพูดอย่างเดียวเลยละกันนะครับผมซึ่งพอเรากดเข้ามาในการที่เลือกสมุดนะครับผมมันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบใช่ไหมเห็นไหมครับผมสี่แบบนะครับเห็นไหมสี่แบบใหญ่ๆเลยซึ่งอันแรกนะครับคืออะไรอันแรกคือสมุดที่เรามีนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมันก่อนอันนี้เราข้ามไปก่อนสมุดที่สนใจเราไม่ต้องสนใจมันซึ่งทางเกมมันก็แยกมาให้เราแล้วสามอย่างเห็นไหมทุกคนเห็นปะอันนี้เป็นโจมตีอันนี้เป็นป้องกันนี่เป็นสายช่วยเพื่อนนะครับเออโอเคนะครับและผมก็จะแบ่งแยกนะครับในการใส่สมุดสองแบบด้วยกันและเริ่มอย่างแรกกันเลยละกันใส่ตรงสายครับอ่ะใส่ตรงสายไงคือสมมตินะครับโจมตีกิยูอยู่สายโจมตีเราก็ใส่โจมตีไปให้หมดอ่ะใส่สายโจมตีใส่ไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลยอะไรอย่างนี้ใส่ไปเลย เคียวจูโร่เป็นสายแท้งใส่สายแท้งไปเลยใส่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 ไปเลยชิโนบุทามาโยะเป็นสายฮิว เราก็ใส่ไปเลยนี่ครับผมใส่ไปเลยแค่นั้นเลยครับไม่มีอะไรมากมายครับอืมใส่แค่นั้นแหละจบและถามว่าแต่ละสายอันไหนดีสุดบ้างสำหรับผมนะครับดีหมดเลยแล้วแต่ตัวละครละกันเราขออนุญาตพูดถึงตัวละครสายฮิวกันก่อนอ่าสิ่งที่นิยมละกันนะครับเราจะไม่ขออนุญาตพูดแบบตัวละครตัวนี้ต้องใช้นะครับเราจะพูดแค่แบบว่านิยมใช้งานละกันนะครับเริ่มอย่างแรกโบนัสการรักษานะครับเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ดีครับต่อไป มีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราตายปั๊บเนี่ยผมจะฟื้นคืนชีพนะให้กับเราได้เออนี่ดีนะครับผมเอาไว้พลิกเกมได้เหมือนกันนะครับต่อไปครับผมก่อนเริ่ม turn ของตัวเองนะครับมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะรั้งเอฟเฟกต์ควบคุมออกไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็ดีอย่างต่อไปครับผมเมื่อทำการโจมตีมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบล้างสถานะ buff ของฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับผม ต่อไปครับเมื่อตีใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะลดความเร็วให้กับเป้าหมายได้นะครับผมอย่างต่อไปครับผมเมื่อโจมตีมีโอกาสพื้นฐานนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสามารถลด heal ของเป้าหมายลง แปดเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นเวลาสามรอบด้วยกันอันนี้ก็ทำให้ตัวละครสาย heal เล่นยากขึ้นนั่นเองนะฮะต่อไปครับผมเมื่อใช้ทักษะนะครับผมในการรักษาหรือคืนชีพนะครับจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้างสถานะเชิงลบของเป้าหมายในทีมเรานะครับผมอันนี้ก็ดีครับผมเอาไว้พลิกเกมได้เหมือนกันเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นความเร็วนะครับผมเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครที่สวมใส่นั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปครับผม สิ่งที่นิยมของสายแทงกันบ้าง ลดความเร็วลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็จะเหมาะกับตัวแท้งอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับผม อัตราการโจมตี critical ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่เพิ่มอัตราโจมตีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความถึกนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความถึกความถึกอยู่แล้ว ต่อไปคือเมื่อเริ่ม turn นะครับผมทุกๆ turn นะครับจะ heal เลือด สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีนะครับมีโอกาส สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะสามารถยั่วยุเป้าหมายได้หนึ่ง turn ด้วยกัน อันนี้ก็จะดีมากๆทำให้หยุด combo เป้าหมายได้เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อได้รับความเสียหายนะผมจาก damage นะครับผมต่างๆนะครับความโกรธนะครับผมหรือว่า skill ต่างๆนะครับความเสียหายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับสายแท้งต่อไปครับสาย damage กันบ้าง สาย damage นะครับผมนี่เลยครับผมความเสียหาย critical แรงขึ้นนั่นเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในระหว่างการต่อสู้นะครับ ถ้าเราตีติด critical เมื่อไหร่นะครับผม จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีใหม่ได้อีกรอบนึง อันนี้เป็นการที่มีโอกาสนะครับผม สามารถพอเราใช้ skill ปรับเนี่ยผมมี damage เพิ่มเติมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายได้เหมือนกันนะครับผม เล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ถือว่าช่วยตอดได้สำหรับตัวละครตีหมู่นะครับ อันนี้จะเป็นการเจาะเกราะเป้าหมายได้นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้ก็คืออัตราการตี critical เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตรงนี้คือเพิ่มพลังโจมตี หกสิบ หน่วยนะครับลดความเสียหายเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คือการที่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถโจมตีใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น skill อะไรหรืออะไรต่างๆนะครับผมที่มันปล่อยได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ มันจะลดความเสียหายลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เบาลงนะครับ แต่สำหรับผมก็ถือว่ายังดีอยู่ดี เมื่อเป้าหมายถูกสังหารนะครับ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะสามารถใช้การโจมตีได้อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างสุดท้ายเลยนะครับ เมื่อทำ damage เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เป้าหมายนะครับ จะสามารถทำให้เป้าหมายติด stun ได้ หนึ่ง turn ด้วยกัน ซึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ สมุดที่ผมไม่ได้พูดถึงทั้งหมด สาม อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ไม่ค่อยนิยม ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า โอเค อันนี้คือที่ผมพูดไปคือแบบแรกนะครับ ต่อไปแบบที่สองครับ คือสามารถผสมกันได้ อ่ะ ผสมยังไง คือเอาตัวโจมตีนะครับ ไปใส่ของ support ได้ด้วย อย่างเช่นตัวละครกิยูที่ผมใช้งานอยู่นะตอนนี้นะครับผมนี่เลยกิยูชุดวอร์ม เราใส่เป็นพวกของโจมตีนะครับ ทุกคนเห็นไหม มีโจมตีด้วย แต่ที่เพิ่มมาคือความเร็วของตัวละคร support นะครับ อ่า แรกอย่างหนึ่งเลย เดี๋ยวพาไปดู top เซิร์ฟของเซิร์ฟผมครับ นี่เลยนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็คือการที่ตัวละครกิยูนะครับผมใส่พวกเอฟเฟกต์ของ support คือการที่เราเมื่อเริ่มถึง turn ตัวเองเนี่ย จะสามารถลบสถานะควบคุมออกได้ ดียังไงครับ ดีตรงที่ตัวละคร damage ของเราเนี่ย จะสามารถต่อ combo ได้เลย ไม่ต้องเสีย combo แบบฟรีๆหนึ่ง turn เว้ย เออ ทำให้ผมรู้สึกว่าตัวละครสามารถใส่ผสมกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง fix นะครับว่า tank ใส่ tank sup ใส่ sup นะครับผม damage ใส่ damage แต่ช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะใส่ตามที่ผมบอกไว้ก่อนก็ได้ damage คือ damage tank คือ tank sup คือ sup แต่พอถึงประมาณ end game เนี่ย แบบต่อสู้แย่ง top เซิร์ฟกันเนี่ยมันก็ต้องมีแบบดัดแปลงแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ top เซิร์ฟเนี่ยจะเล่นทีม ซี ซี เยอะมากๆเลยนะครับ คนเลยนิยมนะครับใส่ของ support นะครับอย่างเช่นลบ debuff ออกจากตัวเรานั่นเองนะครับผมทำให้ตัวเราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว damage ของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัว damage หรือตัว sup หรือตัวแทงนะครับใส่มันก็ดีหมดแหละเนาะ รวมถึงตรงนี้ก็ดีครับผมมรรักษานะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้ตัวเองฮิวได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับกิยูร่างนี้เลยแล้วผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้อง fix ตายตัวนะครับผมสามารถใส่ผสมกันได้นะจ๊ะรวมถึงนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นทีม speed นะครับผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนนะครับผมใส่ speed ให้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับผมให้ทุกตัวละครเลยเพราะอย่างเช่นนะครับผมใส่ให้ได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมไอ้ buff ความเร็วเนี่ยให้แม่ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับยกเว้นนะครับตัวแท้งเนี่ยผมจะไม่ใส่รวมถึงตัวละคร support นะครับผมก็อาจจะไม่อัพนะครับทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับพวกศิลาเนี่ยผมจะใส่ความเร็วให้ทุกตัวแต่ถ้าเป็นตัวละคร support ผมจะใส่ความเร็วให้ตรงนี้ครับเพราะผมไม่อยากให้ความเร็วนะครับมากกว่านี้แล้วอ่ามันก็ต้องมาจัดเรียงกันอีกว่าไอ้ความเร็วต้องเรียงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมันก็ต้องมาดูทีมของตัวเองด้วยนะครับผมซึ่งความเร็วก็ดูจากตรงนี้นะครับผมนี่แต่ความเร็วคือตรงอันนี้นะครับอันที่สี่นะครับอืม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับผมสำหรับการจัดศิลาแล้วก็สมุด skill นะครับผมก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับก็คือแบบแรกคือจัดตามสายไปก่อนซึ่งตอนนี้ผมยังจัดตามสายอยู่นะยังไม่เล่นทีมแก้ทางเท่าไหร่นะครับอ่าแต่แบบที่สองคือแบบพร้อมเสริมที่ผมเปิดให้ดูครับก็คือแบบว่าผสมนะครับเอาของ sup นะครับมาใส่ให้แทงนะครับอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมอืม ซึ่งสำหรับผมนะครับมันก็ช่วยอยู่แล้วนะครับผมไอ้พวกลบล้าง debuff ต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆซึ่งในอนาคตเนี่ยผมก็จะมาเปลี่ยนมาใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามันช่วยให้ทีมเราเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผมโอเคอัพไปเลยซึ่งนี่น่าจะเป็นพื้นฐานคร่าวๆแหละถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยผมสามารถถ้าผมมาในไลน์ได้เลยนะฮะเออถ้าผมพูดงงๆนะฮะแต่ส่วนตัวผมก็น่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับพวกศิลาแล้วก็สมุด skill นะครับก็เจาะลึกประมาณนี้ละกันนะครับผมเข้าใจไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้แต่ละพื้นฐานเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานเทคนิคเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะครับ รวมถึงนะครับทางเกมมันก็แยกมาเป็นสายๆให้อยู่แล้วนะครับผมเลยเข้าใจไม่ค่อยยากแต่บางคนเขาอาจจะแปลไม่ค่อยได้นะครับผมผมก็เลยจบในคลิปนี้เลยเพราะผมแปลให้หมดแล้วนะครับสำหรับ สมุดที่นิยมใช้แล้วกันนะครับผมเออรวมถึงนะครับสามารถดัดแปลงใช้งานกันได้ด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าไอโอบาไนที่ผมเคยรีวิวนะครับผมยังเคยใส่ support ที่แบบว่าตีแล้วลด turn ของเป้าหมายได้เลยนะครับเออผมก็ยังใช้แบบนี้อยู่เลยนะครับมันก็สามารถดัดแปลงได้หมดเลยนะครับผมแล้วแต่นะครับ เพราะว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยดีหมดเลยนะครับแล้วแต่ทีมของเพื่อนแล้วก็แล้วแต่สายที่เพื่อนๆใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมรอสวนทีม speed ทีมถึกทีมนู่นทีมนี่ทีมนั่นทีมวารีทีมวายุทีมอสูรนะครับผมเออแล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้แนวไหนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆแบบจริงๆแล้วนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.